สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ratchanok Chuchit มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยประเภทที่ สี่ การพัฒนาสื่อชิ้นงานเกม Fight Tooth and Nail สำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม คณะช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ เชื่อไหมคะว่าภาษาอังกฤษนั้นนะคะ เมื่อเราเรียนมักจะเกิดความเครียดและความกดดัน ยิ่งเรียนกับเด็กช่างแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษนั้นถือเป็นวิชาที่ยากมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งผู้วิจัยนั้นนะคะ เมื่อได้รู้ถึงปัญหานะคะ จึงได้คิดค้นเกมขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเกม Fight Tooth and Nail นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะจะช่วยในการพัฒนาทักษะการพูดและการสื่อสารของนักศึกษาช่างอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งเขาจะต้องได้ใช้ในการอธิบายบอกประโยชน์ของเครื่องมือช่าง หรือแม้กระทั่งบอกคำศัพท์เครื่องมือช่างพื้นฐานค่ะ ซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาสื่อชิ้นงานเกม Fight Tooth and Nail สอง เพื่อหาดัชนีประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อสื่อชิ้นงานเกม Fight Tooth and Nail นั่นเองค่ะ กรอบแนวคิดของงานวิจัยนี้นะคะ ตัวแปรต้นได้แก่สื่อชิ้นงานเกม Fight Tooth and Nail ตัวแปรตามคือแผนการจัดการเรียนรู้โดยการใช้สื่อชิ้นงานเกม และความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อสื่อชิ้นงานเกมค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรคือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม คณะช่างอุตสาหกรรม ที่เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับงานช่างอุตสาหกรรม กลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ นั่นก็คือนักศึกษาสาขาไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่ สาม นั่นเองค่ะจำนวน ยี่สิบสอง คนนะคะ นี่คือส่วนประกอบของนวัตกรรมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกระดานปาเป้า ลูกดอก บัตรเฉลยคำศัพท์ และตารางการกรอกคะแนนในแต่ละรอบที่ผู้เล่นได้เล่นนั่นเองนะคะ ขั้นตอนในการพัฒนาสื่อค่ะ ขั้นตอนแรกทำการศึกษาหลักสูตรก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองทำการศึกษาเกมประเภทต่างๆ ซึ่งก็จะมีทั้งเกมอิเล็กทรอนิกส์ เกมการ์ด และบอร์ดเกมนะคะ ขั้นตอนที่สาม ศึกษาแนวทางการออกแบบเกม สี่ ออกแบบเกมโดยใช้แนวคิด gamification พัฒนาสื่อชิ้นงานเกม และนำชิ้นงานไปให้กับผู้เชี่ยวชาญประเมินค่ะ นี่คือภาพของการสร้างสื่อชิ้นงานเกมนะคะ เราก็จะทำการออกแบบโดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการออกแบบนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบเพื่อจะให้ออกมาเป็นสื่อชิ้นงานเกมจริงค่ะ และรูปภาพที่สามนะคะ ที่เราเห็นอยู่นั้น นี่คือการออกแบบตารางคะแนนเพื่อให้เกิดความสวยงาม และดึงดูดใจผู้เล่นนั่นเองค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้อง ขออนุญาตผู้อำนวยการก่อนนะคะ เมื่อขออนุญาตผู้อำนวยการแล้ว เราสามารถนำสื่อชิ้นงานนั้นไปให้ผู้เชี่ยวชาญประเมิน เมื่อผู้เชี่ยวชาญประเมินเสร็จ เราก็จะทำการชี้แจงวัตถุประสงค์แก่กลุ่มตัวอย่างค่ะ เมื่อชี้แจงวัตถุประสงค์แก่กลุ่มตัวอย่างแล้วนะคะ ผู้พัฒนาหรือผู้วิจัยก็จะทำการดำเนินการสอน เมื่อสอนเสร็จนะคะ ก็จะให้กลุ่มตัวอย่างนั้นนะคะ ได้ลองเล่นเกมจำนวน ห้าสิบ นาทีนั่นเอง หรือ หนึ่ง คาบเรียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ทดลองหรือผู้พัฒนาเนี่ยนะคะ จะทำการทดลองทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ซึ่งเมื่อทำการทดลองไปถึงครั้งที่สี่แล้ว เราก็จะให้กลุ่มตัวอย่างได้ทำแบบทดสอบระหว่างเรียนนะคะ และเมื่อทดลองในครั้งสุดท้ายหรือครั้งที่ห้า เราจะให้กลุ่มตัวอย่างได้ทำแบบทดสอบนะคะ ในเรื่องของ What do you know ที่ผู้พัฒนาได้สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะให้กลุ่มตัวอย่างได้กรอกแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อสื่อชิ้นงานนี้ และเราก็จะเก็บนำผลคะแนนทั้งหมดนะคะ มาวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลการใช้สื่อชิ้นงานนี้ค่ะ นี่คือตารางผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะมีผลของการประเมินคุณภาพสื่อนะคะ ซึ่งเราก็จะประเมินคุณภาพ สาม ด้าน ได้แก่ด้านเนื้อหา ด้านการออกแบบสื่อ และด้านการนำไปใช้นะคะ ซึ่งก็จะมีคะแนนรวมอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง คุณภาพของสื่อนั้นคือดีนะคะ ตารางที่สองคือประเมินประสิทธิภาพของสื่อค่ะ ก็จะได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้าสี่ ต่อ เจ็ดสิบหกจุดหกแปด นะคะ อ่ะ ต่อ เจ็ดสิบหกจุดแปดแปด ซึ่งประสิทธิภาพที่เรากำหนดไว้นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า ต่อ เจ็ดสิบห้า ถือว่าได้คะแนนที่สูงกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ ตารางสุดท้ายนะคะ คือผลความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อสื่อนะคะ จะเห็นได้ว่าข้อที่ได้รับคะแนนสูงสุด นั่นก็คือขั้นตอนการบอกกติกานั่นเองนะคะ เพราะว่าเข้าใจง่ายนะคะ ได้คะแนนถึง สี่จุดแปดสอง นะคะ อยู่ในระดับที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ ผลนะคะของการวิจัยในครั้งนี้ นั่นก็คือนะคะ สื่อชิ้นงานของเราเมื่อนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินนะคะ ภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะคะ ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง นะคะ ประสิทธิภาพถือว่าสูงกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดห้าสี่ ต่อ เจ็ดสิบหกจุดแปดแปด นะคะ ความพึงพอใจของผู้เรียนโดยภาพรวมนั้นอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดห้าสี่ อยู่ในระดับที่มากนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะในการพัฒนาสื่อชิ้นงานเกมนี้นะคะ ควรจะมีการออกแบบที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ และเพิ่มตัวการ์ตูนที่เกี่ยวกับงานช่างลงไปนะคะ พัฒนาถึงวัสดุที่ควรจะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่านี้ และสามารถนำเกม ชนิดนี้ไปใช้ร่วมกับรายวิชาอื่นได้นะคะ และที่สำคัญควรเพิ่มรายละเอียดที่ท้าทายให้กับผู้เล่นมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ